พิมพ์ฉลากสีทองด้วยเครื่องพิมพ์ฉลาก Epson C สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ถามว่าเหมาะกับงานแบบไหนเนาะสีทองสีเงินแบบนี้ก็เป็นงานที่พรีเมียมเช่นเนี่ยบนขวดไวน์นะหรือผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการเนี่ยน้ำหอมที่ต้องการความหรูนะหรือว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่างๆเนี่ยขวดแยมกระปุกแยมใช่ไหมที่ต้องการความรู้สึกหรูหรือ gift set ต่างๆของขวัญนะที่ต้องการ label ที่ให้ความรู้สึกแบบว่าดูแบบหรูหราแบบนี้นะเงาเงาสะท้อนแสงแบบนี้นะครับก็เหมาะเลยนะเอทีนี้นะครับก็ต้องใช้เทปแบบนี้นะแล้วก็เอาเนี่ยมาแปะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับนี่ เห็นไหมพอดีแล้วก็เอาเทปมานะครับเห็นไหมเห็นเทปเนาะโอเคอ่ะแปะได้เลยนะ นี่แบบนี้ ต้องเอามาม้วนนะครับนะ ผมขอกลับด้านเนาะเดี๋ยวเราจะม้วนแบบนี้นะ ม้วนเข้ามา ชึบ อ่ะ เลยเลยนะเลยชึบ นะเออก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับเอาไว้ demo ให้ลูกค้านะครับ อ่ะโอเคเพราะว่าเดี๋ยวถ้าทำหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะหมดแรงซะก่อนนะ <laughs> เพราะว่าม้วนมันหนาโอเคเราพิมพ์สีทองเนี่ยเวลาเครื่องพิมพ์ inkjet พิมพ์สีทองมันไม่ได้มีสีทองเหมือนกับเครื่องพิมพ์แบบหลักล้านแบบนั้นนะอย่างเช่น Metallic Gold แบบเนี้ยอันนี้มันคือการผสมสี ซี เอ็ม วาย เค ดังนั้นเนี่ยความสวยของมันนะขึ้นอยู่ว่าคุณเนี่ยมีงาน artwork และฉลากแบบไหนถ้าพิมพ์ลงบนกระดาษ glossy สีขาวก็ให้ความรู้สึกแบบหนึ่งถ้าเราพิมพ์ลงบนสีเงินก็ให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งแต่วันนี้เดี๋ยวจะพิมพ์ลงสีทองให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะแต่นี่นะก็ง่ายๆชึบ ทีนี้ก็ใส่ได้แล้ว ชึบนะครับนี่พอดีเป๊ะนะครับ เดี๋ยวจะลองพิมพ์แบบสีเงินเนี่ยให้ดูอีกอันหนึ่งก่อนนะ อย่างนี้นะครับผมอยู่ใน เอ ไอ นะเออคือการเอารูปเข้ามาปกติเลยนะแล้วก็เดี๋ยวจะสั่งพิมพ์เลยเนี่ยก็ Ctrl P ง่ายๆนะแล้วก็ไปเลือกเครื่องพิมพ์ Setup นะครับ ขึ้นมานี่แล้วก็ตรงนี้นะผมเห็นแล้วมัน หกสิบจุดเจ็ด นะ มิลลิเมตรแล้วก็โอเคแล้วก็สั่งกดดันหนึ่งรอบนะครับแนวตั้งนะครับนี่แบบนี้เลื่อนได้ผมเซตขนาดละ ก็ปริ้นได้เลย อ่ะเป็นการปริ้นแบบ Max Quality นะ นี่ก็เอาเดิมออกง่ายๆเลยแบบนี้นะครับเพราะว่ามันอันเนี้ยถ้ามันล็อกแบบขนาดพอดีกันอยู่แล้วก็เอาใส่ไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องกดล็อกอะไรนะเพราะขนาดกระดาษมันเท่าเดิม ง่ายมาก ปั๊บ อ่ามันมีความต่างกันนี่ สีขาวก็แบบหนึ่งสีเงินก็แบบหนึ่งสีทองก็แบบหนึ่งนะครับ เราใครที่ต้องการพิมพ์ฉลากแบบทดลองจริงนะก็สามารถนัดเข้ามาที่ uPrinterShop ได้เลยนะเรามีฉลากหลากหลายแบบนะให้ลองเลือกนะครับไม่ว่าสีเงินสีทองสีขาวจะเงาจะด้านนะมีหมดเลยนะครับก็ทักเข้ามาได้เลยครับ